มาเลยครับคุณผู้ชมสิ้นสุดการรอคอยครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดมีเข้ามาแล้วครับใครหาอยู่รีบเลยนะฮะคลิปนี้ดูให้จบแล้วรีบตัดสินใจผมบอกเลยว่าไปไวแน่นอนคันนี้เป็นรถบ้านครับรับเข้ามาฮะรถบ้านแท้มือเดียวฮะเข้าศูนย์ตลอดนะครับนี่ภายในของตัวท็อปเบาะดำตัดกับแดงนะครับภายในคุมโทนแบบนี้เลยจอกลาง touch screen นะแอร์ออโต้กล้องด้านหน้านี่ตัวนี้ ห้าพัน มีให้เรียบร้อย ปุ่ม push start ครับ พร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบหก ลายใบพัดแบบนี้ ได้มาเป็นยางมิชลินปี ยี่สิบสี่ ด้วย โคตรคุ้ม คันนี้สภาพแรกรับยังไม่ได้ทำอะไรเลย คลิปนี้ตามไปดูต่อในคลิปให้จบครับ ผมรีวิวให้ดูละเอียดทุกซอกทุกมุม ถ้าชอบรีบเลยครับ ราคาดีด้วยตอนนี้สนใจไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ สิ้นสุดการรอคอยฮะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ตัวท็อปสุดมีเข้ามาแล้วครับ หนึ่งคันนะ หลังจากที่หายไปนานนะครับ เพราะว่าราคารถช่วงนี้ต้องบอกเลยฮะว่าราคาเนี่ยมีการผันผวนเนาะ ราคาแพงขึ้นบางทีแค่ราคาจบอะคุณผู้ชม ราคาซื้ออะสี่แสนแล้วอะผมไม่สามารถซื้อเข้ามาเพื่อจะเอามาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันได้จริงๆนะครับ เพราะว่าราคาค่อนข้างจะแพงขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับปัจจัยหลายอย่างครับ ตรงนี้ยังไงสนใจยังไงมาพูดคุยกันได้นะครับ แต่วันนี้มีให้เข้ามาแล้วหนึ่งคันนะ คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ ทะเบียน เจ็ดสี่สองสอง นะครับ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ คันนี้บอกก่อนเลยว่าไม่ใช่รถหน่วยงานครับ คันนี้เป็นรถบ้านนะครับ เพราะว่ารถหน่วยงานรถประมูลตอนนี้ซื้อยากจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยได้รถบ้านมาหนึ่งคันนะฮะ รถบ้านมือเดียวครับ สวยกริบนะฮะ และที่สำคัญราคาถูกครับ วันนี้เอาไปเลยฮะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชม สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย บาทครับ ตลอดอายุสัญญานะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้า ผมมีให้ครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะฮะ สำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี มีผ่อนบ้านผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต อะไรพวกนี้สินเชื่อนะครับ เกินปี เอาไปเลยครับ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าเอาพื้นฐานนะ อาชีพข้าราชการ และวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชี มีประกันสังคมนะครับ เอาไปเลยฮะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจเครดิตครับ ขอแค่ว่าไม่มีประวัติเสีย ไม่มีแบ็คลิสต์ เอาไปเลยฮะ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามกลุ่มอาชีพที่ผมแจ้งไป แต่กลุ่มอื่นก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะ พ่อค้าแม่ขายนะครับ อาชีพอิสระนะเจ้าของธุรกิจทั้งหลายนะครับ ซื้อได้เช่นเดียวกัน ดอกเบี้ยแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ต้องมาพูดกันในเรื่องของเอกสารที่มีนะครับ เราจะได้เข้าใจกันตรง อ่า เข้าใจตรงกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ค้าขายอาชีพอิสระเงี้ยทำอะไรนะฮะ ยังไงพูดคุยหลังไมค์เพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรหน้าคลิปเลย ศูนย์แปดห้า ห้าสามหก หกสองแปดเจ็ด บิวเพชรยนต์ครับ ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ เป็นเบอร์โทรส่วนตัว ไลน์ก็เป็นไลน์ส่วนตัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูคันนี้กันนะ นานๆจะเข้ามาทีหนึ่ง สวยกิ๊บเลย รถบ้านแท้มือเดียวฮะ หนึ่งจุดห้า High ปี สิบเก้า จดยี่สิบ ที่หลายๆคนตามหานะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับอ่ะเริ่มก่อนจะได้ไม่เสียเวลาเริ่มที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะคล้ายกันแทบทุกอย่างแหละคุณผู้ชมครับ ด้านหน้าสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J รุ่นอ่ารุ่น Entry รุ่น Mid รุ่น High นะฮะมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันที่ตรงนี้ รุ่น Mid กับรุ่น High แตกต่างกันที่ไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ มันจะเป็น แอล อี ดี สำหรับรุ่น High นะครับ ส่วนหน้าตาที่เหลือเหมือนกันเลยฮะ กระจังหน้า V-shape ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะฮะ มี Daytime Running Light นะครับ แอล อี ดี แบบ Light Guiding นะ มีให้ครบหมดทุกอย่างเหมือนกัน สีผิวพรรณรอบคันครับ เรียบเนียนเสมอกัน คันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพ ผมเพิ่งซื้อเข้านะครับไปขับกลับมาแล้วบอกเลยว่าขับโคตรดีนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับเขาดูแลรถเขาดีมาก ดูคุณผู้ชมดูสีผิวพรรณเรียบเนียนฮะอาจจะมีริ้วมีรอยบ้างเพราะว่าผมยังไม่ได้เก็บงานแล้วเนี่ยอาจจะมีริ้วมีรอยเล็กน้อยเนี่ยที่จะต้องขัดสีนะฮะให้ดูสดๆนะครับยางฮะแม็กครับแม็กสำหรับรุ่น High จะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะนั่นคือตัวท็อปสุดจะเป็นแม็กลายนี้นะจะเป็นแม็กลายใบพัด two-tone และเป็นขอบ สิบหก นะครับอ่ะยางได้มาเป็นยางมิชลินปี ยี่สิบสี่นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วยางมิชลินปี ยี่สิบสี่ ใช้ได้ยาวๆเลย ที่สำคัญคุณผู้ชมบอกเลขไมล์เลยแล้วกัน คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน โลนะครับไมล์ไม่เยอะนะ เก้าหมื่นแปดพัน โลกับรถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับแล้วราคาไม่แรง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คุณผู้ชมเอาไปผ่อน หกพันหกร้อย เนี่ยแล้วได้ตัวท็อปไปใช้เนี่ยคุ้มเลยดิสเบรกสี่ล้อระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ฮะเนี่ยมันยังมีฟงมีฝุ่นบ้างเนาะคุณผู้ชมเนาะผมยังไม่ได้ล้างแต่ให้ดูโครงสร้างครับสวยไหมนี่เม็ดอาร์คตะเข็บเดิมซุ้มล้อเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะนะครับมีฝุ่นบ้างตามธรรมชาติรถใช้งานนะครับยังไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไรเลยคันนี้นะครับเดิมๆมาแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมเอามาเพิ่มเติมให้ล้างขัดสีฉวีวรรณนะครับตรงนี้ก็เป็นถ่ายของเหลวให้อีกรอบหนึ่งด้วยพร้อมกับโปรโมชั่นสงกรานต์นะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่นโลเข้าศูนย์โตโยต้านะไม่ผิดฟังไม่ผิดนะครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่นโลเข้าศูนย์โตโยต้าคุณผู้ชมเอารถไปใช้ได้เลยครับกระจกบานหน้าเดิมแท้โตโยต้ามีสัญลักษณ์หูฟังก็คือ อะคูติกาสนะครับนิรภัยซับเสียงสองชั้นภาษีพรบผมต่อให้ครบหมดทุกอย่างแล้วกันศาสตร์มีให้เรียบร้อยแล้วมือเปิดของรุ่นท็อปนะครับจะเป็นโครเมียมแบบนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวครบถ้วนและดูนะฮะติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กระจกโตโยต้าเดิมแท้ทุกบาน เดิมแท้ทุกบาน นะครับไฮไลท์ของรุ่นท็อปสุดคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมนอกจากล้อแม็กที่เป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับนี่เปิดภายในขึ้นมาว้าวเป็นไงคุณผู้ชมนี่คือรุ่นท็อปครับรุ่นท็อปสุดภายในจะเป็นสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้แล้วเบาะเขาก็จะเป็น two-tone เหมือนกันสีดำตัดแดงนะครับเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับตรงนี้คันนี้เดี๋ยวผมต้องสปาในเรื่องของเบาะฝั่งคนขับเนาะเพราะว่าฝั่งคนขับเนี่ยเขาใช้มาในเรื่องของจะมีรอยยับรอยย่นเป็นเรื่องปกตินะครับตรงนี้เดี๋ยวเราสปาให้เราขึงตึงให้ใหม่หมดนะครับที่เหลือก็เดิมๆฮะมีฟงมีฝุ่นเดี๋ยวล้างขัดสีฉวีวรรณได้ให้ดูรอบคันก่อนสวยๆนะครับโครงสร้างฮะเดิมๆแน่นอนครับจะรถประมูลนะครับรถหน่วยงานหรือรถบ้านนะครับผมคัดให้เป็นเกรด A นะครับนี่หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับ นะครับคัดให้เรียบร้อยนะเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี สิบเก้า October ก็คือเดือนตุลานะครับแล้วไปขึ้นจดที่เดือนอ่าปีปียี่สิบนะครับเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกอะไรน็อตเดิม นะครับคมกริบ สวยๆเลยนะเจ้าของเดิมดูแลดีครับเข้าศูนย์หมดเลยนะตัวท็อปครับจะมีกล้องบันทึกด้านหน้าให้นี่ กล้องบันทึกด้านหน้า อ่านะตัวนี้ ห้าพัน นะครับติดศูนย์มีให้เรียบร้อยนะครับสวยงามเลย อ่ะเดิมๆอ่ะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพามาดูต่อด้านหลังนี่ด้านหลังนะครับเปิดขึ้นมานะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเบาะหลังครับแน่นๆเห็นไหมฮะรถบ้านนะครับเนี่ยเขาจะเอามีมงมีหมอนมีพวกสายรัด belt มาให้เนาะตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ถอดออกได้ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับเบาะเนี่ยมันจะยังมีปงมีเปื้อนบ้างอย่างที่ผมแจ้งไปรถเพิ่งเข้ามาเลยผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เลยขับมาจอดปุ๊บผมก็หยิบมารีวิวให้ดูแหละนะครับที่เหลือก็โอเคนะเบาะหนังแน่นๆหลังคาฮะไม่มีรอยจงรอยเจิมอะไรนะครับเดี๋ยวสปาเพิ่มเติมกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับดูโครงสร้างต่อดีกว่านี่โครงสร้างเดิมไม่เดิมดูฮะ รอยคีบระบบโรงงานเห็นไหมครับจะรถบ้านรถหน่วยงานผมคัดเกรด A ให้ไม่ต้องห่วงนะครับดูแลให้อย่างดีนะรอยคีบระบบโรงงานคืออะไรผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปนะครับคือรอยคีบที่ตัวถังอ่า robot จากโรงงานเนี่ยคีบตัวถังรถเนี่ยไปจุ่มสีพอปล่อยปุ๊บมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับต้องมีทุกคันนะถ้าไม่มีเนี่ยคุณผู้ชมสันนิษฐานเลยว่ารถเนี่ยมันโดนพ่นสีทำสีมานะครับเม็ดอาร์คครับกลมๆ spot กลมๆคมๆมาจนถึงเม็ดล่างอ่าประมาณนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมโคตรคุ้มนะฮะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ อ่า หกพันหกร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับมีปงมีเปื้อนบ้างธรรมชาติเนาะผมให้ดูแบบว่าสดๆก่อนนะครับไม่ได้ขายแบบนี้เดี๋ยวผมต้องล้างขัดสีฉวีวรรณให้ก่อนที่จะส่งมอบนะครับอันนี้ให้ดูสภาพรถแรกรับนะครับไม่ว่ากันนะอาจจะมีตรงไหนที่มันยังไม่เรียบร้อยนะครับตรงนี้ต้องขออภัยด้วยแต่โดยรวมอ่ะผมมองว่าโคตรสวยนี่ขนาดรถยังไม่ได้ทำอะไรนะคุณผู้ชมมาสภาพแบบนี้เลยอ่ะนะครับด้านหลังครับตัวท็อปสุดนะฮะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับมีคิ้วกันอ่าเขาเรียกว่าคิ้วฝากระโปรงมันจะได้เป็นโครเมียมมาแบบนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้แล้วสองจุดติดเดิมมาเลยจากของอ่าจากของติดรถนะครับกระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหลังเดิมแท้โตโยต้าไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะไฟท้ายไฟเบรกดวงที่สามนะครับ กระจกหลังเดิมแท้โตโยต้ามีกล้องถอยให้เรียบร้อยฮะที่สำคัญครับตัวท็อปสุดทำอะไรได้แล้วไหมคุณผู้ชมที่แตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขากุญแจรีโมทเป็น smart keyless แน่นอนว่าภายในเป็นปุ่ม push start สำคัญคือฝาท้ายเปิดได้จากด้านหลัง เปิดเรียบร้อยนะครับกดได้จากรีโมทอ่านะเป็นรุ่นเดียวที่ Vios ที่ทำได้ฝากระโปรงคุณผู้ชมดูอันดับแรกเลยไม่ต้องดูไหนไกลนะครับดูฝากระโปรงก่อนดูฮะหัวน็อตกริบกริบไม่มีรอยขยับเลยนะครับหัวน็อตกริบกริบซีลฮะเอาเล็บจิกเข้าไป สีนุ่มๆเล็บจิกเข้าสองฝั่ง รูกลมๆคมๆเนี่ยสีผิวพรรณใหม่กิ๊บเลยคุณผู้ชมนะน่าใช้นะครับนี่ อ่ารถบ้านแท้มือเดียวนะครับสปอตเม็ดอาร์คทั้งหลายนะเดิมๆท้ายเนี่ยเดิมๆเลยนะจะมีแผงตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วแผ่นยางรองพื้นด้านหลังนะครับสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High นะมีฟงมีฝุ่นบ้างนะฮะไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไรเลยนะครับให้ดูสภาพรถสดๆนี่ใครที่ตามหาอยู่ใครที่รออยู่ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High รีบด่วนๆมีอยู่คันเดียวและหาโคตรยากนะครับตอนนี้ที่ใครจะแบบว่ามามาถึงมาสั่งหาผมนะผมหาให้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าราคาเนี่ย ผันผวนมากนะฮะราคาแบบ โอ้โหถ้าหลุดคันนี้ไปผมว่านะก็น่าจะมี สี่แสนนะถ้าซื้อเข้าตอนนี้นะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบหมดเลยนะครับโครงสร้างรถครับเดิมๆเนี่ยรอยซีล สีขาวเปลือกไข่แบบเนี้ยนะครับเดิมๆผมให้ดูรถแบบเห็นจะๆอยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน รีบด่วนๆรีบด่วนๆเลยโอ้โหทงทั่วเลยยังไม่ได้เก็บออกเลยนะฮะนี่เดิมๆซีลทำมะพร้าวครับขาวเปลือกไข่ลากยาวไปเลยด้านใน เม็ดอาร์คสวยๆครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันอ่ะมาดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต อึ๊บ อ่านี่แผ่นแดมครับสีน้ำมะพร้าวครับสีขาวเปลือกไข่เม็ดอาร์คฮะเดิมๆสวยๆแบบนี้ลากยาวไปจนถึงตัวใน นะครับอ่ะงดงามนะสำหรับใครที่ชื่นชอบ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High อยากได้เป็นตัวท็อปสุดอยู่แล้ววันนี้ห้ามพลาดครับรีบติดต่อมาด่วนๆเลยฮะด่วนๆเลยนะถ้าเกิดไม่ด่วนนะผมกล้าบอกได้เลยว่าผมถ่ายคลิปลงไปแป๊บเดียวลูกค้าจองแน่นอนนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายครับยินดีให้บริการบิววีออสมือสองนะครับหา Vios ซื้อกับผมนะครับดูคลิปผมโทรหาผมนะฮะเดี๋ยวจัดให้งามๆนะครับเนี่ยคัดมาให้อย่างดี นะครับโตต้าเดิมแท้ทุกบานอ่ะด้านหลังดูต่อ นะครับรอยคีบ robot ชัดเจนสองฝั่งนะครับรีวิวกันแบบชัดเจนนะคุณผู้ชมลูกค้าผมเนี่ยจะทราบดีเนาะผมรีวิวแบบว่าตรงไปตรงมานะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับเพราะว่าซื้อรถคันหนึ่งก็ไม่ได้ถูกเนาะต่อให้มันเป็นรถราคาถูกก็จริงอ่ะสามแสนสี่แสนอย่างเงี้ยนะฮะไม่ได้ซื้อรถราคาแพงแบบแปดแสนเก้าแสนอย่างโตต้าแคมรี่ทั้งหลายแต่มันก็เงินอะนะฮะมันก็เงินเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆครับซื้อขายกับบริษัทที่น่าเชื่อถืออย่างบริษัทเพชรยนต์นะครับดูอย่างผมนะครับบิวเพชรยนต์นะครับผมเน้น Vios Yaris อยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมาฮะผมชำนาญนะครับเดี๋ยวคัดอย่างดีให้เลย นะครับเดี๋ยวคัดอย่างดีให้ดูให้ดีทุกคันครับทุกคันเป็นเกรด A ฮะแต่วันนี้คันนี้หายากมากนะครับ Vios รุ่น High ไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะดูคลิปอยู่รีบติดต่อครับช้านิดเดียวผมกล้าบอกได้เลยว่าไปไวแน่นอนนะครับแล้วจะเสียใจเพราะราคานี้ไม่ได้หากันได้บ่อยๆนะครับไม่ได้หากันได้บ่อยๆนะเนี่ย ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆเรียงตัวมาสวยๆเลยนะครับใครสนใจยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากกดติดตามครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วติดต่อมาครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรส่วนตัวไลน์ส่วนตัวเลยนะผมติดต่อเองโดยตรงนะครับไม่ต้องไปคุยกับแอดมินไม่ต้องคุยกับโอเปอเรเตอร์นะครับติดต่อสอบถามผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์หน้าคลิปได้เลยนะ เดิมๆนี่ สวยครับ สวยทุกจุดเลยนะครับสีผิวพรรณนะสติกเกอร์ลมยางชัดเจนนะครับหัวน็อตครับเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับแผ่นเพจนะ scuff plate เงาวับ นะมีปงมีเปื้อนบ้างธรรมชาตินะครับแต่ให้เห็นเห็นนะแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับตัวผ้านะครับนี่เดิมๆฮะ รถเข้าศูนย์ตลอดครับคันนี้นะตรวจตรวจสอบตรวจเช็คได้เลยนะครับเนี่ย คิว ซี Part รถเข้าศูนย์มาตลอดเลย จะไปเข้าศูนย์อีกทีดึงตอนไมล์ หนึ่งแสนหกพัน โลนะครับแสดงว่าเพิ่งเข้าศูนย์มาประมาณสัก สองพัน โลเองนะคันนี้นะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาเองนะนี่พวงมาลัย multifunction ครับปุ่ม push start เรียบร้อยแล้ว traction control มีให้ฮะกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับอ่ะขึ้นไปบนตัวรถดูกันนะครับ เหยียบเบรกปุ๊บกดปุ่ม แค่นั้นคุณผู้ชมเครื่องยนต์ติดสบายๆเลขไมล์ครับ เก้าหมื่นแปดพัน โลฮะ เก้าหมื่นแปดพัน โลได้ Vios รุ่น High ไปใช้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหกร้อย โคตรคุ้มครับจัดได้จัดนะครับจอกลาง touch screen ครับใส่แผ่น ดี วี ดี ได้รองรับในส่วนของตัว T-Link ได้นะครับอ่า ยู เอส บี นะครับมีให้นะเดี๋ยวเบาเบาเสียงก่อนอ่าโอเคบลูทูธได้นะครับใส่ aux นะครับอ่าเสียบ aux ใส่ ยู เอส บี ได้จากตรงนี้ ครบๆเลยกล้องถอยก็มีให้เรียบร้อยแล้ว อ่ากล้องถอยพร้อมกับเส้นกะระยะนะครับแอร์ครับระบบออโต้นะฮะระบบดิจิตอลนะครับก็ปรับได้หมดเลยจะปรับเป็นอ่า manual ก็ได้นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed หัวเกียร์หุ้มหนังครับแล้วก็หัวเกียร์เนี่ยเขาทำมาเป็นสีดำ metallic ดำเงาแบบนี้ก้านเกียร์เป็นโครเมียมนะครับ ซี วี ที แบบขั้นบันไดอ่ะประมาณนี้นะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้าครบๆและออปชั่นฟังก์ชันนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย บาทพลาดไม่ได้ครับนะเดี๋ยวเรามาดูต่อ หน้าห้องเครื่องความเดิมความสวยนะครับของคันนี้จะเดิมจะสวยแค่ไหนตามไปดูต่อครับไปฮะ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยครับชิ้นส่วนทุกอย่างเดิมหมดเลยฮะเครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ สี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับเบนซินล้วนนะครับ อี แปดสิบห้า ได้นะฮะแต่ผมแนะนำเป็น เก้าสิบห้า นะครับถนอมเครื่องมากกว่านะครับอ่ะดูห้องเครื่องฮะซีลเครื่องทั้งหลายครับไม่มีเยิ้มนะครับใช้งานได้ปกติเลยรถเข้าสู่มาตลอดนะครับมาร์คสีโรงงานตามคอท่อทั้งหลายฮะอยู่ให้เห็นชัดเจน นะครับเครื่องยนต์เดิมๆครับเนี่ยขณะที่ฟงฝุ่นอยู่เยอะๆแบบนี้นะฮะแต่ไม่เห็นคราบน้ำมันคราบของเหลวอะไรเลยมองเข้าไปลึกๆฮะเห็นคานซับแรงกระแทกไหมครับเห็นซีลไหมฮะเนี่ยตัวเนี้ยคานซับแรงกระแทกนะครับเดิมๆเลยฮะซีลสีขาวหมดเลย นะครับเดิมๆเลยนะไม่มีรอยตรงรอยต่ออะไรเบ้าโช้คครับเบ้าโช้คเป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับเนี่ยนะเบ้าโช้คเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆนะครับสติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับคานครับคานฝั่งขวาครับน็อตไม่มีขยับนะครับแก้มฝั่งขวาครับน็อตไม่มีขยับนะนี่ฝากระโปรงตัวใน อ่า นะครับขาฝากระโปรงตัวในนะครับนี่ฝากระโปรง เดิมๆครับตาปั๊มโตโยต้านะฮะไม่มีคดไม่มีงออะไรนะครับชัดเจนคุณผู้ชมนี่ดู สวยงามมากคานนะครับไฟหน้าฮะไทยโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับโคตรคุ้มคุณผู้ชมครับนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะยังไม่ได้ขัดสีอะไรนะฮะให้เห็นสภาพแรกรับเนี่ยมาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสนใจรีบติดต่อครับนะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับรถสวยๆแบบนี้รถรุ่นท็อปแบบนี้นานๆจะมาทีครับจัดได้จัดนะครับอย่าพลาดเลยนะนี่เดิมๆเม็ดอาร์คสติกเกอร์เหรียญบาทครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับแล้วก็ซีลด้านบนนะครับเอาเล็บจิกเข้า อ่ะนี่เห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บผมละ นะครับซีลเดิมๆนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High นานๆจะมาทีนะครับไม่อยากให้พลาดใครที่หาอยู่นะครับไม่อยากให้พลาดรีบโทรรีบติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฝากกับเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น High ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้ไว้ด้วยเลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน โลครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหกร้อย บาทครับราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นราคาที่ดีเลยแล้วก็สภาพรถอย่างที่คุณผู้ชมดูคลิปไปนะครับใครยังดูไม่จบนะฮะกลับไปย้อนดูให้จบครับผมถ่ายรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมแล้วแล้วรีบโทรมาครับถ้าไม่อยากพลาดนะครับไปไวแน่นอนผมกล้าบอกได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับใครรีบใครสนใจจัดการครับรีบจัดการครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ